นี่รถหลวงขี่มาข้างหน้านี่ได้สีเงินนี่รถหลวง
อ๋อ
รถฟรีขี่ฟรี
ขี่
น้ำมันฟรี
น้ำมันฟรีด้วย
เออ
ที่นี่ถ้าเป็นของหลวง
ไทยไทยเป็นตำแหน่งสูงไม่ได้ขี่ดี
อ๋อ
เป็นเจ้าเป็นนาย
น้ำมันลิตรเท่าไหร่น้ำมัน
โอ้น้ำมันอยู่นี่แพงนะน้ำมันลิตรหนึ่งสี่สิบบาทเลย
สี่สิบบาท
ไหนใครบอกว่า
โซล่าโซล่า
โซล่า
เป็นอันนี้ใช้โซล่าเหรอ
โซล่านี่ดีเซล
อ๋อดีเซล
แผ่นซีดีมีเกลื่อนเลย
นะ
ซีดีบานเลยเนี่ย
สี่สิบบาท เพราะว่าน้ำเข้าน้ำมันน้ำเข้าจากเมืองไทย
อาซิตังเอ็ก
โดน
ไม่ผมไม่ผมไม่ซื้อผมไม่ซื้อ
นี่เขาดาวน์โหลดดาวน์โหลด
ซื้อทำไมเราเออ
เราซื้อในนี้ไง
ยังไม่ซื้อ
เขาดูฟรี
ดูฟรี
จังไรจริง
ขอบคุณที่ชมครับ
เออแท็กซี่เป็นฮุนไดหมดเลยนะ
เออทำไมเขาชอบใช้รถของเกาหลี
หืม
ทำไมชอบใช้รถของเกาหลี
มันกะ
มันพวงมาลัยซ้ายเหมือนกันไหม
พวงมาลัยซ้ายซ้ายรถรถน้ำเข้าต้องเป็นพวงมาลัยซ้าย
ถ้ารถถ้ารถ
ไม่ใช่แล้วแล้วอยู่ที่เกาหลีเขาซ้ายไหม
ซ้ายซ้ายซ้ายคือกันมันมีฝรั่งเศสกับซ้าย
ฝรั่งเศส
อเมริกากับซ้าย
ใช่ทั้งต่างประเทศอะส่วนมากจะเป็นซ้าย
ไม่แต่ถ้าถ้าอย่างโตโยต้าเนี่ยมันไปทำที่ไทยมันก็ให้
สั่ง
สั่งทำอะไรซ้ายมา
แม่นแหละสร้างโรงงานจากเมืองไทยกับโรงงานไซ้าย วิโก้นี่สี่ประตูนี่เก้าแสนบาทนะ
เก้าแสน
นี่นี่รุ่นนี่ชำระเขานิยมสี่ประตู
เก้าแสน
เก้าแสน
ก็เท่าเมืองไทย
เขานำเข้ามา
สี่ประตูธรรมดาเลยโควิดเนี่ยนะล้านสาม
อ๋อ ร้านแพง
นี่นี่แบบจอดงานนี่ล้านล้านสามนี่นี่ล้านสาม
ล้านสาม
อ่า
อย่างเงี้ยนะ
ครับ
แพงจัง
รถเกาหลีมันถูก
ซื้อสิบล้อดีกว่า
แต่ว่ามายำไหนเบิดตลอดนะต้องได้จองกันนะ
ต้องจอง
ต้องจองกันได้จองเป็นเดือนได้ก็ได้
ถ้าเกิดซื้อรถไทยมันแพง
ถ้าเกาหลีอะถ้าเกาหลีอะ
รถเกาหลีมันมีตลอดอยู่แล้วมันเป็นบริษัทนำเข้ามาเลย รถใหม่ก็มีรถมือสองก็มี
โชว์รูมก็นำเข้ามาตลอดเลย
ครับ
แต่ถ้าเอาของโตโยต้าอะไรเนี่ยต้องแพง
เป็นเดือน
แต่ว่าใครมีสี่ประตูที่นี่ก็ไฮโซเลย
ก็ต้องรอคิวกันนะ
รอคิวแม่ละแม่ละ
ครับสี่ประตูที่นี่ก็รวยเศรษฐี
โชว์รูมฮอนด้าที่นี่มีป่ะ
ฮอนด้าฮอนด้าก็ส่วนน้อย
ส่วนน้อย
อีซูอีซูก็น้อยคือกันอีซูก็มีคือกันอีซูก็มีคือกันหลักส่วนมากเขานิยมโตโยต้าอยู่นี่
อ๋อโตโยต้า
เนี่ยนักเรียนเนี่ย
ฮุนได
มอไซค์เนี่ยนักเรียน
นี่ก็นักเรียนคือกัน
ก็ใส่ส้นสูง
นักเรียนมหาลัยไง
อะไร
แล้วใช้แก๊สไหมรถรถใช้แก๊สไหม
อยู่นี่ยังมันได้ใส่แก๊สยังมันมี
อ๋อยังไม่
ยังเติมน้ำมันอยู่
ค่ะ
ยังไม่ได้ต่อท่อมา
ที่นี่ค่าค่าครองชีพอาหารการกินจะแพงกว่าเมืองไทยนะ
ฮะ
ค่าครองชีพจะแพงกว่าเมืองไทย
ค่าครองชีพแพงกว่าเมืองไทย
เอออาหารการกินนี่นะเพราะว่านำเข้าจากเมืองไทยเว้ย
นำเข้าจากเมืองไทย
ถูกที่สุดมันก๋วยเตี๋ยวที่นี่
ถูกที่สุด
ก๋วยเตี๋ยวนี่ซ้ำซ้ำบักยือนะ แต่ว่าซ้ำหนึ่งหกสิบห้าบาทเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบแปดสิบ
ของของไทยเนี่ยค่ะเจ็ดสิบแปดสิบ
แม่น่ะมันมีสามขนาดมันมีสามขนาด
เมืองไทย
แต่ว่าเป็นสามยือนะ
ทำใหญ่
เออสามใหญ่ผักเยอะ มันจะมีร้านแซ่บร้านบ่แซ่บ
เอ๊ะทำไมค่า
ถ้ากินข้าวจะแพงกว่าเพราะว่ามีเมนูตามราคาสั่ง
ค่าครองชีพเงินเดือนเท่าไหร่ครับ
เงินเดือนที่นี่วะของราชการวะราชการก็หกพันบาท
หกพัน
ครับ
ต่อเดือนใช่ไหมครับ
ต่ำสุดห้าพันต่อเดือน แต่ว่ากับเจ้าอาศัยเงินเดือนกับบุกบุกมูดอกเขาให้มีรายได้เฮ็ดต่างหากอีก
อ๋อค่ะ
แล้วไม่ใช่ข้าราชการนะ
เพราะข้าราชการท่านเฮ็ดน้ำน้ำบริษัทเอกชนก็ได้เยอะกว่า
เยอะกว่านี่ก็อย่างรถนี่ก็วันวันละพันสอง
มันสองเวนได้ทุกวันได้
เดือนก็สามหมื่น
โอ้คันได้ทุกวันก็รวยแล้วนะพี่
สามหมื่นหก
อาทิตย์หนึ่งสองเทือสามเทือ ส่วนมากจะจะมีแต่ขาประจำนะ โทรมา
เราก็ไปยืนรอรับตรงนั้นอยู่แล้วยังไงก็มี ทุกวันอ่ะ
มัน มันแล้วแต่
ฤดูกาล
เออฤดูกาล <laughs> มันมีทุกวันเลย ส่วนมากจะมีวันเสาร์วันอาทิตย์ วันเทศกาลนี่โอ้ย
แล้วก็เทศกาล
เอาย้ำไหนก็ได้
เทศกาลก็ขึ้นเป็นสองพัน
ครับสองพันพรุ่งพรุ่งพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้สองพันพันปลาย
อ๋อ
พรุ่งนี้นี่คนแน่นเลยพรุ่งนี้น่ะ ดีแล้วพี่มาในราคาเก่าอยู่
มาพรุ่งนี้
อันนี้รถเล่นนี่รถเกาหลีก็ได้นี่รถใหม่
รถเกียร์
เกียร์มันใดก็มีเกียร์ก็มี
เกียร์ของเกาหลี
รถจีนก็มีอยู่นี่ งามอยู่แต่ว่าแต่ว่ายันช่วงล่างบ่ค่อยดีนะ
อยู่แล้ว
ดีสุดสุดที่แม็ก
กินซุปเล็ก กินซุปเล็ก
ข้างทางแล้วพี่ก็ซื้อนม ก็ถึงว่าหิวจะปวดหัวเลย
มากๆไม่ได้
ร้านอาหาร
ได้ถึงเข้าอะไรอย่างเงี้ยมองหา
เข้าตรง
ตัวเมืองเนี่ย
ที่เข้าแล้วเข้าในเมืองแล้ว
เข้าแล้ว และที่แรกที่เราจะไปที่ไหนนะคะ
เราจะไปบอลกับเจ้าขายของมันเพราะเป็นเส้นทางแรกนะ
เราไปหาร้านกินข้าว
ขาย
เขาไปตัวนี้ค่อยไปกินข้าวก็ได้
ออกไปที่นี่
ครับ ไปไปสองที่แล้วก็ไปกินข้าวก็ได้
อ๋อ มันจะมีของขายไหมคะที่ร้าน
มีเดี๋ยวไปดูเอาดูเอาครับมันก็มีหลายๆร้าน
โอเค
แล้วแต่เรา
แต่ว่าอยู่นี่โทรศัพท์จะถือก่อนนะร้านอยู่นี่นะแล้วร้านต่อไปมันจะแพงนะ
ร้านนี้จะถูกใช่ไหมคะ
เออถือก่อนถือก่อน ถือก่อนอยู่ใน เพราะว่ามันขายทรงอยู่นี่
ขายส่งนี่ต้องซื้อเยอะเหรอ
บอลโทรศัพท์นะมันขายทรงราคาขายทรง
อ๋อค่ะ
เครื่องเดียวพอ
แต่ว่าพวกอันหนึ่งพวกกระเป๋าอย่างต้องซื้ออยู่ไหนพวกกระเป๋ามันวนวนขายทรงเลย กระเป๋าเฉพาะเลยแต่นั้น
กระเป๋าขายส่ง
แล้วกระเป๋าถือกลับได้ไหม
แล้วซีรีส์อะครับมีคนเขาอยากจะซื้อซีรีส์
ไหน ซื้อได้ฮะ
ประเภทซีรีส์ถูกตรงไหน
ซีดีหนังซีดี
ซีดีบัสซีดีก๊อปปี้แผ่นหนึ่งยี่สิบบาทนะ
แผ่นละยี่สิบ
เออแผ่นยี่สิบบาท เป็นพวกหนังพวกอย่างแบบนี้
เกาหลี
แม่อะไรมีมีมีใบหนึ่งยี่สิบบาท
อ๋อ แปดร้อยค่ะจะจบเรื่อง
เออแผ่นเมืองไทยแผ่นละห้าสิบเนี่ย
เอาแบบภาคไทยหรือภาคลาวครับ
ไทยมาจากไทยเว้ย
ตลาดตลาดตลาดนัดมันจะขายห้าสิบบาท
เดี๋ยวพาไปดู
เราฟิลขายแพงกว่า
ชอบซื้อฟิล์มนะ
ตลาดนัดเนี่ยห้าสิบบาทก็ แต่ที่นี่ยี่สิบก็ถูกกว่า
ยี่สิบนั้นเป็นวีวีนั่นนั่นนั่นซีดีวีวีดีวีวีดีบอกดีวีดีมันก็ มันก็บ่ได้ยี่สิบบาท
อันนี้ก็ใช้หินงอนต่อไปกัน ไอ้ส้มมันก็เก็บเงินจากคนไทยมาปลูกบ้านสองแสนมันก็เก่งนะ
ถูกไหมที่เนี่ย
ที่เรา
เอาคนของไหน
ฝั่งนี้แล้วไปทำงานที่ตลาดไทย พอได้เงินมาเขาก็มาส่ง มาปลูกบ้าน เขาอยู่ภาคใต้ของประเทศมอญ
ภาคใต้ก็อยู่อุบลเนี่ย ปากเซ
แม่แล้วอุบลปักเซเคยไประบบปักเซ
ได้เลยเวลาไปต่อพระนครไปทางปากซี
เคยไปเคยเข้าไปเที่ยวปักเซแล้วบ่
โรงแรมอะไรนะไอยาลาช้าง
บ่เคยเข้าไปเที่ยวปักเซแล้วบ่
เคยเคยเคยเข้าไป
เคยไปเที่ยวน้ำตกบ่
ไม่ไม่ได้เข้าไปเข้าไปแค่ริมริมเหมือนตลาดอินโดจีน
อ๋อที่ชายแดนนะบ่
เออ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเจอร้านกินข้าวแล้ว
ไอ้บ่อนน่ะที่ไอยาลา
ครับได้อันนี้ขายรถรถเกาหลีไงนี่ได้รถเกาหลี
คุณใจ
ฮอนไดเยอะนะ อันนี้กระสุนฮอนไดเนี่ยอันนี้ก็ฮอนไดเอื้อน
ไป
ครับ
สวยนะ ใจ
มีพาไปตัวนี้แล้วก็ไปเครื่องหัตถกรรมพวกไข่พวกเครื่องเงินนี่อย่างนะ พวกเขาตีเครื่องเงินนี่อย่างนะ ไปตามทัวร์เขาแหละ ซื้อก็ได้บ่ซื้อก็ได้บ่เป็นหยัง มาตรงพาไปครบเบิด <laughs> จะหนามาจะได้ พาญาติอย่างมา
ใช่จะมา
สินค้า
ใช่
ตลาด
อันนี้เป็นตลาดโอ๊กท็อป
โอท็อป
สินค้ามาจากเมืองไทย จัดเดือนละสองครั้ง
ก่อนนั้นเรื่องที่เราจอดรถนั้นที่วัด
นี่ไงก็เข้ามาด้วย
ซ้ายมือเป็นตลาดหลักทรัพย์
ครับพี่ ที่ที่ผมจอดรถไว้ตรงนั้นไม่เห็นเอาบัตรอะไรให้ผมเลย
บ้านหยัง
บัตรใช่
บัตรจอดรถอ่ะ
บ่ไปยังมันของต้นหน้าบริษัทเขา
ฮะ
มันเป็นของบริษัท
ของ
บริษัททัวร์แหละ
ฮะ
ของมิตรภาพ
เหรอ
คือบริษัท
บอกพี่ก็ได้เออมันของที่เขาตัวนั้น
ไม่เป็นไรใช่ไหม
เออไม่เป็นไรมันมีแนวกั้นอย่างนี้เขาเป็นประตูกั้นอย่างนี้ ปืนมาจอดอีกมาได้นะปืน
อะไร
ถ้าไปจอดอยู่ข้างหลัง
ผมไม่จอดของพี่อยู่มิตรภาพทัวร์ป่ะ
ครับมิตรภาพทัวร์มิตรภาพ
บัตรยังไง
ครับ มันเป็นของพื้นที่เขาแล้ว
ที่ราชการ
อันนี้ชุดโตโยต้าเนี่ย ขายดี โตโยต้า
สบายดีปีใหม่
สวัสดี
สบายดี
ขอสบายดี
สบายดีปีใหม่ ไม่ค่อยสบายตอนนี้หิว
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปตัวนี้ก่อนเราไปพาไปกิน ไปกินแบบใดบอกมา
กินแบบไหนล่ะ
ส้มตำบ่ปิ้งไก่บ่
แบบเด็กๆกินได้
นั่นแหละ
ลาบปลาบ่
นั่นแหละ
หนึ่งไก่บ่ซั่วไก่บ่
เอาอย่างนั้นแหละ
อาหารตามสั่งมันจะแพงหน่อยนึงมันมีเมนูเบิ่งนะราคานะ ราคาสุดเล็กสุดใหญ่นะ เอาแบบนั้นบ่ แบบปิ้งไก่ ปิ้งไก่ไก่ปิ้งไก่บ้านนี่นะมันไก่พันธุ์เลย
อ่า
ไก่บ้านนี่ไหน เดี๋ยวกลับไปข้างหลัง
พระนิ พระลาวนี้นิกายอะไรครับ
นะ
นิกาย
ศาสนาพุทธ
ศาสนาพุทธคือกัน
นิกายธรรมยานหรือมหายาน
เหมือนกันเขาก็สวดเหมือนกันนั่นแหละ
อยู่นี่นะโทรศัพท์ถือกันมูนะไปซื้อในเมืองแพงนะ
สวดกุศลธรรมาเหมือนกัน
อ่ะ
มันมีมหายานกับไอ้นั่น มหายานกับอะไรนะ
โอ้นี่รถมาจอดนี่หมดเลย
ครับเขามาตามทัวร์เบิร์ด ซื้อก็ได้บ่ซื้อก็ได้เบิ่งได้บ่ยัง
กระเป๋า
ตรงไหน
แต่ว่าซื้อนี่ถือกระเป๋านี่ต้องซื้ออยู่ในได้ถือเด้อ